การย้ายตัวอ่อนโมเซอิกเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับคำปรึกษาแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางพันธุศาสตร์หรือไม่นะคะ ก็และควรให้คำแนะนำยังไงบ้าง ก็จริงๆควรนะคะ เพราะว่าการย้ายตัวอ่อนโมเซอิกเนี่ยคือมันไม่ได้สมบูรณ์ 100% ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนไข้ควรที่จะได้รับรู้อะค่ะว่าเขาจะเจอกับอะไรได้บ้าง อย่างเช่น อย่างแรกเลยคือไม่ท้องเลยนะคะ ก็คือมันผิดปกติจนมันไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ อย่างที่2ก็คือตั้งครรภ์ได้ แต่ว่าไปตรวจเจอทีหลังว่าโครโมโซมผิดปกติค่ะ ก็ต้องยุติการตั้งครรภ์ เพราะว่าตัวอ่อนไม่สามารถแก้ไขตัวเองกลับมาปกติได้นะคะ อย่างที่3ตั้งครรภ์ได้ แล้วก็แก้ไขตัวเองกลับมาปกติได้ทำให้ท้องได้นะคะ อย่างที่4ก็คืออาจจะเกิดการท้องแล้วไปแท้งทีหลังตอนอายุครรภ์ก่อน 12 สัปดาห์ค่ะ เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นมากที่จะต้องบอกคนไข้ทุกครั้งนะคะ เมื่อย้ายตัวอ่อนโมเซอิกโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะว่าเขาจะเจอกับอะไรได้บ้าง เพื่อให้เขาเตรียมใจที่จะรับกับสภาวะที่จะเกิดขึ้นค่ะ